เสร็จสิ้นภารกิจเช้านี้ไปค่ะ ไปส่งสาวน้อยเรียบร้อยแล้ว แม่สมศรีก็จะขับรถกลับบ้านไปไปรับพ่อใหญ่ไปหาหมอกันค่ะเพื่อนๆค่ะ บอกเลยว่า ปีนี้มีมีแต่เรื่อง ไหนจะลูกไหนจะหลาน ไหนจะบ้านทำห้องก็ยังไม่เสร็จ มีแต่เรื่องมีมีแต่ราวนะคะ แต่ว่าก็หยุดไม่ได้เนาะเหมือนว่าเข้ามาเป็นอ่าเข้ามาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะกำลังจะไปส่งสาวน้อยที่โรงเรียนนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็เตรียมตัวกันแต่เช้าวุ่นแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้แม่ก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะ เพราะว่าจะพาคุณพ่อไปหาหมอ แต่ว่าก่อนที่จะไปพาคุณพ่อไปหาหมออ่าต้องไปส่งสาวน้อยที่โรงเรียนก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปส่งสาวน้อยที่โรงเรียนด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ เราเข้ามานั่งอยู่ในรถก่อนที่เราจะไปเราต้องวอร์มรถก่อนนะคะ สวัสดีหรือยังคนสวย
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูเรียนอะไรเอ่ย
P E
หนูเรียน พี อี ให้ใส่ให้มัดผมก็ไม่ยอมนะคะ ดูสิคะ หัวกระเซาะกระเซิงไปแบบนี้เลย เหมือนน้ำไม่อาบ แปรงฟันหรือยังเมื่อเช้า
Yeah.
แปรงแปรงฟันแล้วค่ะอาทาเอาวัสลีนทาปากด้วยปากหนูแห้งนะคะ
Thank
ก่อนที่จะออกรถเราก็ต้องวอร์มรถก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าที่นี่อากาศหนาวมาก ไม่ใช่ว่าสตาร์ทรถแล้วก็จะบึ่งรถออกไปเลยนะคะพ่อใหญ่บอกว่าเราต้องอ่าวอร์มเครื่องให้น้ำมันไปส่งส่งไปที่เครื่องหรือว่าอะไรอย่างนี้สักพักก่อนที่เราจะออกรถไปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เครื่องรถเราพังเนาะเราก็รักษาอ่าเครื่องยนต์ของเราไปในตัวด้วยค่ะ วันนี้อ่าแม่สมศรีไม่ได้ไปทำงานนะคะ เพราะว่าจะพาพ่อใหญ่ไปหาหมอ เพราะว่าฝรั่งเนาะบอกยากมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะบอกยากมากอ่าถ้าไม่จะเป็นจะตายจริงๆแกไม่ไปหาหมอเลยนะคะ วันนี้หมอหมอนัดมาอ่าแกก็ขับรถไม่ไหวแม่สมศรีก็ลางานหนึ่งวันเนาะก่อนที่แม่สมศรีจะไปส่งสาวน้อย ยิ่งแก่ตัวสายตายิ่งไม่ค่อยดีก่อนที่จะออกจาก ก่อนที่จะอ่าออกตัวเราก็ต้องใส่แว่นสักนิด เพื่อช่วยในการมองเห็นนะคะเพื่อนๆค่ะอ้าวทำไมกระจกหลังมองไม่เห็นอะไรเลย อากาศก็หนาวด้วย วันนี้ลูกชายไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่า what is the day the seed day or something ลูกชายเอ่อวันศุกร์เขามีเขามีกิจกรรมที่โรงเรียนเขาปิดให้เขาปิดให้นักเรียนทั่วโรงเรียนเลยนะคะอ่าแต่ว่าโรงเรียนสาวน้อยไม่ปิดค่ะ ปิดแต่โรงเรียนพี่ชายนะคะเขาให้พี่ชายอยู่บ้านไปค่ะ สาวน้อยก็ต้องไปทำหน้าที่ของตัวเองเพราะว่าโรงเรียนหนูไม่ปิด หนูอุ้ย วันนี้หนูจะสายแล้ว แม่มัวแต่คุยหนูจะสายแล้ว แต่ถึงหน้าโรงเรียนหนูต้องกระโดดลงเลยนะ
Yeah.
<laughs> ถึงหน้าโรงเรียนหนูต้องกระโดดลงเลยนะ <laughs> อ่าแม่ก็เป็นหวัด แม่ก็เป็นหวัดไม่หายนะคะ เมื่อวานหนูกินอะไรมาที่โรงเรียนแม่ลืมถาม
Um.
หนูได้
To for
หนูได้กิน
ดูได้กิน
หนูได้กินอะไรที่โรงเรียน เมื่อวานจำได้ไหม
Uh.
จำได้ไหมหนูได้กินอะไรที่โรงเรียนเอาบอกสิหนูได้กิน
Oh, it was fish fingers.
หนูได้กินปลา
หนูได้กินหนูได้กินปลา
เป็น fish fish finger ภาษาไทยก็สิว่าแมนปลานิ้วบ่เป็นปลาเล็กๆ เป็นปลาชิ้นเล็ก ๆ ที่เขาเอาไปอบนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คือเป็นปลา เป็นปลาเขาทำมาเป็นแผ่น เป็นแผ่นเล็กๆเขาที่นี่เขาจะเรียกว่า fish finger ใช่ไหม
Yeah.
fish finger เอาไป เอาไปอบแล้วกินกับอะไร กินกับอะไร fish finger
It was B. Oh, it wasn't fish fingers. I just remember.
ตกลงหนูกินอะไร จำไม่ได้
It, that that was
เอ้า บอกแม่ผิดอีก
that was after that was uh, so yesterday I ate nachos
เมื่อวานหนูกินเมื่อวาน
and เมื่อวานหนูกิน
ทูดี
nachos
นาโชโอเค
with rice
yeah
and chicken.
มีข้าวค่ะ ข้าวแล้วก็ไก่ค่ะ พูดเป็นภาษาไทยข้าวแล้วก็ไก่ค่ะ
Yeah. ข้าว แล้วก็ไก่
วันนี้เพราะว่าเป็นวันศุกร์หนู
Yeah.
หนูจะต้องได้กินปลา
And two.
เพราะว่าที่โรงเรียนวันศุกร์เขาชอบทำปลาให้กินใช่ไหม
Yeah.
ทำปลาค่ะ อากาศหนาวมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ จะสายแล้วแม่ต้องแบบว่าเหยียบเหยียบคันเร่งให้มิดนะคะ ที่นี่นะคะเพื่อนๆค่ะขับรถไม่เกิน <laughs> อ่าในเขตชุมชนนะคะ ขับรถไม่เกิน สามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงนะคะ ก็คือ สามสิบ ไมล์ ถ้าเป็นเมืองไทยก็ประมาณ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ในเขตชุมชนนะคะ เพราะว่าเราจะเหยียบคันเร่งเท่าไหร่ก็ได้ตามใจเราไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีกล้องตลอดนะคะเพื่อนๆค่ะ ในเขตชุมชนเราต้องรักษากฎจราจรเราเราที่นี่การขับรถคือมีวินัยมากนะคะเพื่อนๆค่ะอ่าการที่เราจะขับรถเร็วๆก็คือเราต้องอยู่ที่มอเตอร์เวย์แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะเร็วเกินไปเขาก็มีขีดขีดขีดกำจัดขีด ขีดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขีดกำจัดความเร็วที่เขาต้องกำหนดมาให้เราขับนะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่ที่นี่แม่แม่สมศรีไม่เคยขับรถเหยียบถึงร้อยสักทีเลยนะคะ ถ้าขับอยู่แต่ในเขตชุมชนนี่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมงนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าอ่าเขามีกล้องตลอดทุกระยะเนาะ ถ้าเราจะขับเร็ว ถ้าเราถูกจับมาเราก็ต้อง lose point นะคะ ที่นี่การรักษากฎจราจรก็คือแบบว่าเป็นที่หนึ่งมาก มีกฎมีระเบียบอย่างนั้นอย่างนี้ อู้ รู้สึกว่าคนเต็มเลยได้ไงฮะชามแม่ซี แม่เห็นเพื่อนหนูอยู่ที่โรงเรียน
Oi,
แม่เห็นเพื่อนหนูมาแล้ว
oi.
โอเค หนูก็ หนูก็จะออกไปนะหนูมาถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้มาเร็วนะคะ อ่า โอเค หนูจะไปแล้วใช่ไหมคะ
Yeah.
Have a nice day, love you.
Love you, Bubba.
อ่าอยู่เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาบ่
It's right here.
Keep your phone in the pocket, then when finish uh, finish school I will phone you.
Yeah.
รู้จักบ่เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่
Okay.
phone you โอ เค
I love you, Mom.
Yeah, love you, bye bye, see ya.
I can all if I not answer, that means I not come out of school.
โอเค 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 ไปอีกแล้วสาวน้อย ก็มาส่งนางแบบนี้ทุกเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นห่วงความปลอดภัยของลูกเนาะ เพราะว่าไอ้โรคจิตนั้นเราเขายังจับไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีก็ฟังข่าวเรื่อยๆนะคะ บางคนเขาก็ปล่อยให้ลูกเดินมาโรงเรียนเอง แต่แม่สมศรีอ่าตอนนี้ยังไม่ปล่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ หน้าโรงเรียนตอนเช้าก็จะแบบนี้เลยค่ะสาวน้อยไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว แม่สมศรีก็จะเบิ่งรถกลับบ้านไปรับพ่อใหญ่ แล้วก็เตรียมตัวไปหาหมอ พาพ่อใหญ่ไปตรวจสุขภาพไปหาหมอนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าแกก็คือแม่สมอ่าบอกยากมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าแกไม่จะเป็นจะตายจริงๆ แกจะไม่ไปหาหมอเลยนะคะ ฝรั่งที่นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ อ่านี่นี่ก็บังคับแกไปนะคะ นัดหมอ นัดหมอว่ายากแล้ว แต่ว่าบอกให้พ่อใหญ่ฝรั่งไปหาหมอนี่ยากกว่านะคะ กว่าจะนัดหมอได้เราก็อ่าก็ต้องรอเวลารอคิว พอได้คิวมาก็ยังทำท่าดื้อดื้อดึงก็ไม่อยากจะไปนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีก็ต้องจำเป็นต้องลางาน เพราะว่าแกขับรถไม่ไหวเนาะ แม่สมศรีกับพ่อใหญ่ใช้รถคนละคันนะคะ ที่แรกแกก็ไม่อยากให้แม่สมศรีลางานนะคะ แม่สมศรีก็อธิบายให้แกฟังว่ายูต้องเอาสุขภาพยูมาก่อน ยูจะขับรถไปแบบแบบไม่มีแรงขับรถแบบนี้ไม่ได้ ฉันไม่ปล่อยให้ยูไปคนเดียวนะคะอ่าแม่สมศรีก็จำเป็นต้องลางาน แค่วันเดียวเนาะคงไม่เป็นอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะอ่าไปค่ะ ไปลุ้นกันค่ะว่าหมอจะให้นอนโรงพยาบาลหรือเปล่า แม่สมศรีก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าต้องเตรียมเสื้อผ้าเตรียมอ่าเตรียมชุดนอน เตรียมรองเท้า เตรียมอะไรใส่กระเป๋าไปด้วยค่ะ เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินถ้าเพราะว่าโรงพยาบาลอยู่ไกลเนาะถ้าหมอให้นอนโรงพยาบาลเราจะได้ไม่ต้องวกรถกลับมาเตรียมมาเอาของนะคะเพื่อนๆค่ะไปค่ะไปลุ้นด้วยกันกับแม่สมศรีปีนี้บอกเลยว่าทรหดอดทนมาก มีแต่เรื่องมีมีแต่ราวเหมือนมาเป็นบทเรียน เป็นบทพิสูจน์ให้เราแบบให้ชีวิตเราแกร่งขึ้นค่ะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะ แม่สมศรีก็สร้างกำลังใจให้ตัวเองนะคะ ถึงจะมีเรื่องมีราวอะไรเข้ามายังไงก็สู้เท่านั้นใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะไปค่ะ ไปด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีในวันนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ